อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ขาพบกันเช่นเคยกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเราค่ะพี่ๆฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่สนใจนะคะ สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่ะแบ่งปันยามเย็นนะคะพี่จ๋ามีพระพี่รับชมกันหนึ่งชุดนะคะพี่นะเก่าๆสวยๆค่ะพี่หมายเลขที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่จ๋าพ่อกลั่นสองสี่เก้าหกค่ะเป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อกลั่นสองสี่เก้าหกนะคะพี่จ๋าเหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานพศลึกค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อกลั่นสองสี่เก้าหกแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่สองเป็นชูชกนะคะพี่จ๋าชูชกไม้แกะค่ะพี่แกะจากไม้นะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋าใต้ฐานมีร่องรอยการจานค่ะพี่ชูชกไม้แกะค่ะพี่เป็นเอ่อของปู่ทิมนะคะพี่จ๋ามีรอยจานค่ะอ่ะแบ่งปันพี่ เอฟ ซี อยู่ที่สามร้อยบาทหมายเลขที่สองค่ะ หมายเลขที่สามค่ะพี่จ๋า เป็นเหรียญนะคะพี่นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อช่วงนะคะพี่จ๋าพ่อช่วงสองสี่เก้าเจ็ดค่ะพี่เป็นทรงแบบนี้นะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อช่วงสองสี่เก้าเจ็ดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อช่วงสองสี่เก้าเจ็ดค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะนี่เป็นหมายเลขที่สามนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขที่สี่ค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกค่ะเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีสองหกนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะนี่ค่ะพี่แบ่งปันเลยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่จ๋าเป็นปีสองหกค่ะแจ้งปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะพี่จ๋า อ่ะหมายเลขที่ห้านะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มสองสี่เก้าเจ็ดนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อแช่มสองสี่เก้าเจ็ดค่ะพี่เป็นเหรียญพ่อแช่มวัดฉลองนะคะพี่จ๋าพ่อแช่มเก่าสวยค่ะพี่อ่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าพ่อแช่มวัดฉลองสอ สี่เก้าเจ็ด ค่ะ แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี ที่ สามร้อย บาท สอง องค์ ห้าร้อย บาทค่ะ ถูกใจสนใจแจ้งปิดตามหมายเลขนะคะพี่จ๋าบอกหมายเลขค่ะพี่สะดวกปลายทางทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่ะนี่เป็นหมายเลขที่หกค่ะพี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเชยวัดท่าควายนะคะพี่พระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋าสีดำๆค่ะองค์สีดำๆค่ะพี่ นี่นะคะปิดตาหลวงพ่อเชยวัดท่าควายค่ะพี่จ๋าแบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขหกค่ะ อ่ะหมายเลขที่เจ็ดนะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่เป็นซุ้มกอพร้อมกันเลี่ยมเก่าค่ะ ซุ้มกอเนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่จ๋าอ่ะมาในเลี่ยมนะคะพี่พี่เป็นซุ้มกอค่ะด้านหลังเลี่ยมปิดด้วยพลาสติกแดงๆแบบนี้นะคะพี่จ๋าเก่านะคะพี่จ๋าเป็นการเลี่ยมใช้งานเก่าๆค่ะเป็นพระซุ้มกอหมายเลขที่เจ็ดแบ่งปันอยู่ที่หมายเลขเจ็ด สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่แปดเป็นพระพรหมหลวงปู่ดู่ค่ะพี่จ๋าด้านหลังมีรอยจานค่ะพี่ พระพรหมหลวงปู่ดู่นะคะพี่จ๋าเป็นพระพรหมเนื้อผงค่ะ หลวงปู่ดู่นะคะพี่ด้านหลังเป็นรอยจานเหมือนเอ่อรอยดินสอจานนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เป็นร่องรอยแบบนี้นะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้นะคะพี่พี่หมายเลขที่แปดเป็นพระพรหมหลวงปู่ดู่ค่ะแบ่งปันที่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เก้าเป็นเครื่องรางนะคะพี่จ๋า หลวงเอ่อหลวงพ่อสงฆ์วัดนากันตมนะคะพี่นี่ค่ะเป็นโลหะนะคะพี่เป็นเหมือนเป็นเอ่อหล่อนะคะพี่จ๋าหนักๆนะคะพี่เครื่องรางนะคะพี่จ๋าหนักๆหลวงพ่อสงฆ์วัดนากันตมนะคะหลวงพ่อสังค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยนะคะพี่นี่ค่ะหลวงพ่อสังวัดนากันตมหมายเลขที่เก้าค่ะพี่แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่สิบค่ะพี่ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านพร้อมการเลี่ยมค่ะเป็นเลี่ยมใช้งานเก่าๆนะคะพี่จ๋าพี่ชมด้านบนนะพี่นะอันนี้คือเขาเลี่ยมห้อยเลี่ยมใช้นะคะพี่จ๋ามาแบบนี้ค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบค่ะ สิบเป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่เนื้อว่านเก่าสวยหมายเลขที่สิบแบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ อ่าหมายเลขสิบเอ็ดค่ะพี่จ๋าเป็นปู่ทวดเนื้อว่านเช่นกันนะคะพี่จ๋าว่านมาเยอะๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่จ๋าคมชัดสวยนะพี่สำหรับองค์นี้ใบหน้าใบตามาเต็มนะคะพี่จ๋าอ่ะนี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบเอ็ดค่ะถูกใจสนใจนะคะพี่พี่แจ้งปิดตามหมายเลขได้เลยค่ะหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะพี่จ๋าปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่หมายเลขที่สิบเอ็ดแบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขสิบสองค่ะพี่ เหรียญปลอดภัยหลวงพ่อจ้อยนะคะพี่จ๋าเหรียญปลอดภัยหลวงพ่อจ้อยนะคะพี่พ่อจ้อยปีสองเก้าค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อจ้อยนะคะพี่ค่ะเป็นเหรียญปลอดภัยหลวงพ่อจ้อยเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ วัดศรีอุทุมพรนครสวรรค์นะคะพี่จ๋าเหรียญปลอดภัยหลวงพ่อจ้อยสามร้อยบาทหมายเลขที่สิบสองค่ะอ่ะสิบสามนะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาค่ะพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋าปิดตาเนื้อผงนูนๆแบบนี้นะคะพี่เก่าๆนูนๆสวยๆนะคะพี่จ๋านี่เลยค่ะ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีอักขระลายยันต์ค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบสี่ค่ะสิบสี่เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะพี่ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าเป็นพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ นี่ค่ะรุ่นหนึ่งหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่จ๋าเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทหมายเลขสิบสี่ค่ะอ่ะสิบห้านะคะพี่จ๋าเป็นเอ่อพระพุทธนะคะพี่ขาเหรียญนะคะพี่สิบห้าเหรียญหลวงพ่อชัยโยสองสี่หกหนึ่งค่ะพี่เหรียญพระพุทธหลวงพ่อชัยโยนะคะพี่จ๋า สองสี่หกหนึ่งค่ะ เหรียญพระพุทธหลวงพ่อวัดชัยโยสองสี่หกหนึ่งนะคะพี่จ๋านี่ค่ะด้านหลังมีพศบอกสองสี่หกหนึ่งเก่าสวยนะคะพี่เป็นเหรียญเก่าพศลึกแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่สิบหกนะคะพี่จ๋าเอ่อสิบหกเป็นพระแม่โพธิ์ศพหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เป็นพระแม่โพธิ์ศพนะคะพี่จ๋าหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋านี่ค่ะด้านหลังมีร่องรอยกันจานนะคะพี่จ๋าอ่ะพระแม่โพธิ์ศพปู่บุญวัดกลางบางแก้วหมายเลขสิบหกแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะสิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อฮวบค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อฮวบรุ่นแรกนะคะพี่ขาเป็นเหรียญห่วงเชื่อมค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่หลวงพ่อฮวบรุ่นแรกค่ะ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อฮวบรุ่นแรกค่ะพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะอ่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาหมายเลขสิบเจ็ดแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบแปดนะคะพี่จ๋าเป็นพระปรุหนังพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ปรุหนังมาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋าเก่าสวยเป็นเนื้อชินนะคะพี่นะนี่ค่ะพระปุหนังนะคะพี่จ๋าเนื้อชินพร้อมการเลี่ยมค่ะแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี อยู่สามร้อยบาทหมายเลขสิบแปดค่ะอ่ะหมายเลขสิบเก้านะคะพี่จ๋า สิบเก้านะคะพี่เป็นเอ่อสมเด็จนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าเกตทะลุซุ้มค่ะพี่องค์นี้นะคะสมเด็จเก่าเกตทะลุซุ้มค่ะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะหมายเลขที่สิบเก้าค่ะพี่สิบเก้าแบ่งปันพี่ เอฟ ซี อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะสำหรับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเราพบกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจแจ้งปิดตามหมายเลขค่ะนี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบค่ะพี่ แตกลายงาเก่าสวยนะคะพี่จ๋า สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่นี่ค่ะยี่สิบเอ็ดเป็นสมเด็จพร้อมการเลี่ยมเก่าๆค่ะพี่จ๋ามาในเลี่ยมนะคะพี่สุดคุ้มค่ะองค์นี้รับไปพร้อมใช้ค่ะหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่สมเด็จเก่าพร้อมการเลี่ยมกรอบนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะยี่สิบสองเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะพี่จ๋าอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ขา เก่าสวยค่ะพี่นี่นะคะเป็นด้านขอบขอบเก่าๆค่ะพี่จ๋า เดี๋ยวชมเนื้อหาหลังนะคะพี่นี่ค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ค่ะเป็นเหรียญกลมค่ะพี่เก่าสวยแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะนี่ค่ะอ่ะหมายเลขที่ยี่สิบสามค่ะพี่ ยี่สิบสามเป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนค่ะ เหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะสององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่หนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เป็นเอ่อเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสามค่ะยี่สิบสี่เหรียญหลวงพ่อวัดชัยโยนะคะพี่จ๋านี่ค่ะเป็นเหรียญหลังแบบนะคะพี่ค่ะกะไหลทองค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อวัดชัยโยนะคะพี่จ๋านี่ค่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋าด้านขอบค่ะขอบเก่าๆค่ะพี่ แต่เป็นหลังแบบนะคะพี่ขาหลวงพ่อวัดชัยโยค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะองค์นี้เป็นหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะอ่ะ ยี่สิบห้านะคะพี่จ๋าเป็นแหนบหลวงพ่อสุนนะคะพี่วัดแหลมสิงห์ค่ะ นี่ค่ะพี่วัดแหลมสิงห์หลวงพ่อสุนวัดแหลมสิงห์นะคะพี่จ๋าแหนบค่ะพี่ นี่ค่ะ มีอักขระลายยันต์นะคะพี่จ๋าเป็นแหนบหลวงพ่อสุนวัดแหลมสิงห์ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่นะหลวงพ่อสุนวัดแหลมสิงห์สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่ยี่สิบหกเป็นพระลีลาเนื้อชินพร้อมการเลี่ยมขอบเก่าๆค่ะพี่จ๋า ลีลาเนื้อชินเลี่ยมขอบเก่าๆค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋านี่เลยค่ะพี่พระลีลาเนื้อชินนะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมขอบเก่าๆค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขยี่สิบหกค่ะอ่ะยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะปีหนึ่งเจ็ดนะคะพี่เป็นเหรียญพร้อมเลี่ยมค่ะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงสามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจนะคะพี่พี่แจ้งติดตามหมายเลขได้เลยนะคะอ่ะเก่าสวยพร้อมเลี่ยมรับไปพร้อมใช้ค่ะพี่จ๋าไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงหมายเลขยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบแปด เป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะพี่ขาหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสค่ะพี่ นี่นะคะพี่จ๋าเป็นแบบนี้ค่ะเนื้อหาเก่านะคะพี่แหวกม่านหลวงพ่อคงนะคะพี่จ๋า ด้านหลังค่ะพี่นี่ค่ะมีอักขระลายยันนะคะพี่จ๋าฝังพลอยนะคะพี่ สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสค่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขยี่สิบเก้านะคะพี่จ๋านี่เลยค่ะยี่สิบเก้าเป็นเหรียญนะคะพี่ อ่ะอันนี้เป็นเหรียญนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะคะพี่พี่หลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมามูลนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่หมายเลขยี่สิบเก้าเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะคะพี่จ๋าวัดธรรมามูลค่ะเหรียญเก่านะคะพี่จ๋าเก่าสวยสภาพผ่านการใช้งานแบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเก้าค่ะอ่ะหมายเลขสามสิบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มค่ะพี่จ๋านี่ค่ะรูปหล่อเก่าสวยหลวงพ่อแช่มนะคะพี่อ่ะมาแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋าเก่าๆนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อเก่าสวยค่ะ นี่ค่ะพี่เก่านะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจแจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่อ่ะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋านี่เป็นรูปหล่อพ่อแช่มวัดฉลองหมายเลขสามสิบค่ะสามสิบเอ็ดเป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เก่านะคะพี่จ๋าเก่าสวยแม่บ้านได้มาแบบนี้นะคะพี่ลงให้พี่ๆได้รับชมกันแบบนี้เลยค่ะ สมเด็จแหวกม่านนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยค่ะพี่นี่ค่ะด้านหลังนะคะพี่จ๋าเป็นอักขระลายยันสวยๆนะคะพี่ลายยันเก่าสวยค่ะอ่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขที่สามสิบสองค่ะพี่สามสิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อผางปีสองพันห้าร้อยสิบสองค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อผางปีหนึ่งสองนะคะพี่อ่ะเก่าๆค่ะพี่จ๋าเหรียญนี้สภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่นะอ่ะหลวงพ่อผางปีหนึ่งสองค่ะหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ อี พี แบ่งปันยามเย็นพบกันนะคะพี่จ๋าที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะพี่นี่ค่ะพี่จ๋าเป็นเอ่อเหรียญหลวงพ่อผางปีหนึ่งสอง สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามสิบสามค่ะพี่จ๋าเป็นพระผงสุพรรณมาในเลี่ยมนะคะพี่ผงสุพรรณนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่มาในเลี่ยมนะคะพี่ขารับไปพร้อมใช้เลยค่ะ พระผงสุพรรณนะคะแบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่จ๋าผงสุพรรณหมายเลขสามสิบสามค่ะ สามสิบสี่ค่ะพี่จ๋า พระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะคะพี่ พระปิดตานะคะพี่ขาสายวัดสะพานสูงหมายเลขสามสิบสี่ค่ะนี่ค่ะได้มาแบบนี้เลยนะคะจากแม่บ้านลงให้ชมแบบนี้นะคะพี่พระปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะหมายเลขที่สามสิบสี่ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะอ่ะสามสิบห้านะคะพี่เป็นเหรียญหล่อวัดพระปฐมเจดีย์พร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าสองสี่เจ็ดหกนะคะพี่อ่ะเหรียญหล่อวัดพระปฐมเจดีย์นะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมรับไปพร้อมใช้นะคะพี่พศลึกอยู่นะคะสองสี่เจ็ดหกค่ะอ่ะถูกใจสนใจแจ้งติดตามหมายเลขได้เลยนะคะพี่จ๋านี่เป็นหมายเลขสามสิบห้าค่ะพี่หมายเลขสามสิบหกค่ะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อหลวงพ่อเชิดนะคะพี่จ๋าวัดราชบัวขาวค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อพิมพ์สี่เหลี่ยมค่ะนี่ค่ะเหรียญหล่อหลวงพ่อเชิดวัดราชบัวขาวสองสี่หกเก้านะคะพี่จ๋าเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่จ๋าแม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านค่ะกราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะอ่าวันนี้ก็รบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะกราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า